ดีครับก็อยู่ในรีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ วันนี้ก็รีวิวหมวกกันน็อก Space Cloud นะครับรุ่น Vision นะครับผม หมวกกันน็อก free size นะครับ ก็อันเนี้ย ขนาด free size นะครับผม เขาบอกว่ามีใบเล็ก free size ต้องไงอยากให้ทุกคนลองใส่ดูก่อนนะครับ น่าจะ เป็น 59ถึง60นะฮะเล็กกว่า อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมก็บอกกันนะครับ ข้างในก็ บุผ้านะครับ โฟมใส่กระชับ แล้วก็มีที่รัดตรงนี้นะครับผม มีที่รัด นะครับรัด ที่รัดมันหน่อยนะครับดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็กดนะครับดึงเข้าก็ออก นะครับ กดล็อกแน่นหนานะครับผม ดึงออกนะครับผมดึงออก ที่รัดนะครับ ถอดมาซักออกไม่ได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแบบว่าชิลนะครับ โอ้ smooth ครับลื่นเลย smooth เลยปรับได้หลายระดับมากเลยนะครับ ก็ข้างหน้านี่จะรูระบายอากาศนิดนะครับ เปิดนะเปิดที่ตรงนี้เพื่อให้ลมเข้านะครับเห็นไหม เปิดเพื่อให้ลมเข้าระบายอากาศนะครับผม ให้ลมเข้า ครับรูปทรงสวยงามมากครับมีมอกนะครับ มีมอก มาตรฐานปลอดภัยนะครับ Design to the Future นะครับผม Space Cloud นะครับ รุ่น Vision นะครับผม มีหลายสีมากเลย ใครสนใจก็ ลอง ซื้อมาใส่กันนะครับผม นะครับ Space Cloud รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับวันนี้ สวัสดีครับผม